สวัสดีครับ เกษตรวันหยุดมือสมัครเล่น นะครับ วันนี้พามาดูการเตรียมดิน นะครับ แต่ละที่ก็มีขั้นตอนการทำที่ไม่เหมือนกัน แล้วแต่สภาพ ของดินแล้วก็ภูมิประเทศ อย่างของผมเนี่ย แปลงนี้สิบไร่นะครับ ก็กะว่าจะหว่านข้าวหอมมะลิ ทีแรกตั้งใจจะหว่านวันแม่เกี่ยววันพ่อนะแต่ว่าไม่ไม่ทันแล้วนะครับ อันนี้ก็กลางเดือนสิงหาแล้วนะครับ ก็ เมื่อวานนี้นะครับ เราก็ให้รถ ปั่นดินนะครับ เขาเรียกรถปั่นดินรถตีดินนะครับรถแทรกเตอร์เนี่ย มาปั่นดินไปรอบหนึ่งนะครับส่วนวันนี้ก็อ่า รถขุบเนี่ยรถขุบมาย่ำนาเขาเรียกรถย่ำนะครับ ก็มาย่ำให้เละเลยนะครับ ให้เละเป็นโจ๊กเลย เพื่อจะพร้อมที่จะลูบนะย่ำเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะมาลูบลูบให้เรียบเลยนะครับ ปรับระดับปรับน้ำปรับดินให้เรียบเสมอกัน นะครับ เพื่อจะพร้อมที่จะหว่านต่อไปนะครับ ก็เป็นข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าซึ่งเราก็จะ ปลูกไว้กินเองนะครับ ถ้าเกิดมันเยอะมากบางส่วนเราก็ ขายไปบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอาไว้กินเอง เพราะว่าแปลงนี้ก็จะทำทุกปีนะครับ ปีละครั้ง เป็นข้าวที่เรา ไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรนะครับ เพราะเราต้องการที่จะเอาไว้กินเองนะครับ เพราะเรา ก็อยากได้ข้าวที่ปลอดภัยที่สุดเราก็ต้องทำกินเอง
พามาดูกันวันนี้วันว่านครับ
นะครับ
มี แขกมาหว่านข้าวนะก็ใช้ เครื่องเครื่องพ่นนะเครื่องหว่าน อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ครับก็ใช้แขกมาหว่านเดี๋ยวดูเม็ดกัน นะครับเริ่มเป็น ตุ่มตาบ้างเป็นงอกบ้างยาวๆนะครับบางบางอันก็เป็นตุ่มตาบางอันก็เป็นงอกยาวๆนะ อันนี้ก็กำลังไข่น้ำออกนะครับเราเอา ปล่อยน้ำออกให้หมดจากแปลงนะ เดี๋ยวดูเม็ดข้าว อืมนี่เม็ดเม็ดข้าวของเราครับ ในกระสอบนะนะครับงอกยาวขนาดนี้เลย แขกบอกต้องใช้กระบุงแล้วมั้งแบบนี้ใช้เครื่อง เครื่องออกแต่ว่ามันจะไม่ค่อยดีเพราะว่ามันจะ ออกเป็นเป็นปึกๆนะพอรากรากมันยาวแล้วถ้าเกิดให้ดีก็ให้แค่จิ้มตาหน่อยหนึ่ง นะครับจะใช้เครื่องว่านดีอย่างนี้ต้องใช้กระบุงใช้คนว่านแบบสมัยโบราณนะครับเมื่อก่อนก็ใช้คนว่านเอา ครับ
วันที่ห้าครับจากการหว่านไป นะครับนี่ก็เริ่มเอาน้ำเข้านา นะเดี๋ยวให้ดูภาพกว้าง
ที่เห็นเป็นน้ำแดงๆนี่ก็คือน้ำบาดาลนะใช้ปั๊มเสมอ แปลงนี้ น้ำมันก็เลยจะเป็นคราบๆหน่อย นะครับได้ห้าวันครับตัวต้น สูงนิดนึง นะนี่ อันนี้เป็นน้ำน้ำคลอง นะครับวิทมาจากคลอง น้ำก็จะเป็น คนละซี่กัน นะนี่อัดท่วมเลยท่วมยอด ยอดข้าวเลยแล้วมันก็ทะลึ่งขึ้นมาเอง นี่อันนี้ยังอัดไม่เต็มยังมีดอนๆอยู่ นะครับอัดท่วมเพราะว่าหญ้ามัน วัชพืชอะไรเงี้ยมันจะได้โดน น้ำท่วม มันก็จะโตไม่ทันข้าว นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ